ประชาธิปัตย์ชูปลดล็อก 3 แสนล้านให้ข้าราชการโปะบ้านลงทุน SME กระตุ้นเศรษฐกิจไม่สร้างหนี้ไม่เป็นภาระงบประมาณเพิ่มทุน SME 1 ล้านล้านบาทในวันที่ 25 มีนาคมนายพิสิฐ ลี้อาธรรมประธานนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์นโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจและตลาดทุนไทยภายใต้รัฐบาลหลังการเลือกตั้งซึ่งจัดโดยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือเฟดโก้บอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับมหภาคต้องไม่สร้างหนี้สาธารณะไม่เป็นภาระต่องบประมาณมากเกินไปและให้แต้มต่อรายเล็กรายใหญ่ในส่วนเงินในระดับรากหญ้าใส่เงินในรูปแบบธนาคารหมู่บ้านหมู่บ้านละ2ล้านบาทวงเงินรวมไม่เกิน2แสนล้านบาทนายพิสิฐกล่าวว่าและเงินทุนสำรองเลี้ยงชีพและกบข.มีเงินไม่ต่ำกว่า 2.6 ล้านล้านบาทมีผู้เกี่ยวข้อง4ล้านกว่าคนโดยพรรคจะปลดล็อกให้ข้าราชการ 1.2 ล้านคนและเจ้าของเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ3ล้านคนเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านไปวางดาวบ้านไปลดหนี้ซึ่งเงินก้อนนี้มี3แสนล้านไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทั้งนี้พบว่ามีเงินนอกงบประมาณ3แสนกว่าล้านบาทต้องเปิดช่องให้ไปลงทุนใน SME ได้ด้วยใช้ธนาคารชักชวนให้ SME เพิ่มทุนถ้ารวมแล้ว1ล้านล้านจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนได้และการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็งให้รองรับกับประชาชนและได้กล่าวถึงนโยบายตลาดทุน3เรื่องที่จะดำเนินการโดยเร็วคือเรื่องภาษีภาครัฐและกระทรวงการคลังหากมีการกำหนดภาษีใดๆต้องมีวิธีคิดที่ชัดเจนกว่านี้เรื่องเทคโนโลยีกฎหมายบริษัทมหาชนสามารถเปิดประชุมออนไลน์ซึ่งปีนี้ปีแรกบริษัทมหาชนประชุมได้กับผู้ถือหุ้นสิ่งที่อยากทำต่อคือการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้ตลาดทุนมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่และเรื่องการดูแลผู้ถือหุ้นรายย่อยและการเอาผิดอินไซเดอร์กฎหมายต้องแก้ไขให้กระชับขึ้น